คำพยากรณ์ดวงรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในคลิปนี้เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีชวด สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม ต้องบอกว่าช่วงนี้ชะตาชีวิตมักจะผูกติดกับเรื่องงานเป็นส่วนใหญ่ครับ ทั้งความกังวลเรื่องงาน ความไม่แน่นอน ปัญหาในเรื่องการทำงาน กังวลเรื่องความมั่นคงในอนาคต รวมไปถึงสถานะการเงิน หนี้สิน ที่หลายคนยังกังวลอยู่ กลัวความไม่มั่นคง ไม่แน่นอนเรื่องอนาคต ก็เป็นสองเรื่องหลักๆ ที่ทำให้หลายคนเครียดกังวลอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้ เรามาดูกันว่า ดวงการงาน การเงิน และเรื่องอื่นๆในชีวิตต่อจากนี้ จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ เรามาดูดวงการเงินกันก่อนเลยครับ ดวงการเงินระยะนี้ ต้องบอกว่ามันมีทั้งดีและเสียครับ พูดเหมือนเล่นการพนันเลยนะครับ แต่มันเป็นลักษณะนี้จริงๆ คือเมื่อเราได้เงินมา หรือมีเงินเข้ามา มันมักจะต้องเสียออกไปแบบไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มีเหตุให้ต้องเสียเงินอยู่ตลอด เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ มีแต่รายจ่ายเรื่องเสียเงินตลอด ระยะนี้ก็ต้องระวังเกณฑ์ชะตาเสียเงินเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนในด้านดีเดือนนี้ก็มีนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าดวงมันมีได้มีเสีย ในส่วนที่ได้มันจะได้เยอะกว่าปกติครับ เพราะจะมีเงินเข้ามาหลายทาง จากหลายแหล่ง ทั้งจากที่คุณไปลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้ ก็เป็นเงินที่มาจากผลพวงของการกระทำครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือได้แบบไม่ต้องออกแรงเยอะ หรือไม่ต้องออกแรงเลยก็มี อย่างเรื่องเสี่ยงโชค ได้เงินจากลาภลอย ถูกรางวัล เดือนนี้คุณมีโอกาสเช่นกันครับ หรือมีคนเอาเงินมาให้ โดยการไหว้วาน ให้คุณไปทำอะไรบางอย่าง เป็นการตอบแทน หรืออาจจะมีคนมาจ้างเป็นจ็อบๆ โดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะ ก็ได้เงินแบบง่ายๆ มันก็จะเป็นได้สองลักษณะที่ว่าครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะส่งผลให้ในเดือนนี้ จะมีรายรับเพิ่มขึ้น หมุนเงินได้คล่องตัว หาเงินใช้จ่ายคล่อง แต่ระวังจะจ่ายเพลิน จนไม่เหลือเก็บไว้ใช้ในวันข้างหน้านะครับ ส่วนทางด้านดวงการงานประจำเดือนนี้ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเป็นเดือนที่จะต้องอาศัยความอดทนอย่างมากในการทำงาน เพราะว่าอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามารุมเร้า ทั้งปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องคน ที่บางอย่างก็เกิดขึ้นมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น แถมยังจะหนักกว่าเดิม อีกทั้งงานก็จะเยอะขึ้นด้วย แทบไม่ค่อยมีเวลาได้ไปทำอย่างอื่น ลำพังทำงานก็หมดวันแล้ว แถมวันหยุดบางคนก็ไม่ได้พัก ต้องมาทำงาน ระยะนี้ก็ต้องอดทนทั้งปัญหาเรื่องงานหนัก และปัญหาเรื่องคนครับ จึงต้องอาศัยความใจเย็นให้มากๆ ในการทำงานระยะนี้ครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้เจอเรื่องหนักๆอะไรที่ว่านะครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะเจอหนักกว่านั้น แต่ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนครับ และอีกอย่างที่จะบอกก็คือ อะไรที่หวังไว้ในเรื่องงาน มันอาจจะไม่เป็นไปตามแผน หรือเกิดความล่าช้าเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด อย่างบางคนไปสมัครงาน รอผลสัมภาษณ์ หรือว่ารอเลขทำงาน อาจจะต้องรอนานกว่าจะมีข่าวคราว ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็คงต้องมองหาแผนสำรองเผื่อเอาไว้บ้างนะครับ เผื่อว่ายังไม่ได้งานทำแล้วจะทำอะไรต่อไป ระยะนี้ควรหาทางหนีทีไล่ไว้หลายๆทางครับ จะปลอดภัยกว่า เผื่อเอาไว้หลายๆทางครับ เพราะไม่แน่ว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างต่อจากนี้ ส่วนคนทำธุรกิจการค้า อาจจะเจอปัญหาเรื่องสินค้า ผิดขนาด ผิดสเปค ขนส่งล่าช้า ผิดพลาดคลาดเคลื่อนกันไปหมด ก็ต้องตั้งสติให้ดีครับ อดทนให้มากๆ จึงจะผ่านเดือนนี้ไปได้ด้วยดีครับ สรุปง่ายๆว่า ดวงการงานเดือนนี้ มันจะมีสิ่งต่างๆ มาทำให้เกิดความวุ่นวาย ผิดพลาดเกิดขึ้น การทำงานไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ จึงต้องอาศัยความอดทนให้มากขึ้นครับ จัดการปัญหาอย่างมีสติ รอบคอบ แล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดีครับ ก่อนจากกันเรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนนี้กันครับ จากภาพรวมดวงทั่วไป จะเห็นว่าเดือนนี้ ดวงยังไม่ค่อยอยู่ในจุดที่ดีมากเท่าไหร่ครับ มันมีดีและก็ไม่ดีปะปนกันไป และเพื่อเป็นการเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้น เรื่องที่ไม่ดีจะได้ลดน้อยลง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ในบางดวงชะตา ซึ่งเดือนนี้ก็แนะนำให้เสริมดวงด้วยการถือศีลกินผัก งดเว้นทานเนื้อสัตว์ไปสักเจ็ดวันครับ เพื่อเป็นการสร้างกุศล เป็นการให้ทานชีวิต ซึ่งอานิสงส์ผลบุญก็จะช่วยลดผลของกรรมเก่า รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรที่มาเล่นงานขัดขวาง เพื่อให้ต้องเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆนานา ระยะนี้ก็ให้หมั่นเร่งสร้างบุญสร้างกุศลให้มากๆครับ ชีวิตจะได้ดำเนินไปอย่างราบรื่นขึ้น จากเรื่องร้ายๆก็จะได้กลายเป็นดี ใครที่เจอปัญหาเจออุปสรรค เจอทางตัน ก็จะพบทางสว่าง มีคนมาช่วยเหลือมาอุปถัมภ์ทำให้กิจการงานเจริญก้าวหน้า เงินทองก็จะไหลมาเทมามากขึ้นครับท้ายนี้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกำเนิด โชคชะตา วาสนา พื้นดวงการงาน พื้นดวงธุรกิจ งานไหนที่เหมาะกับคุณ อาชีพไหนที่ทำแล้วถูกโฉลก ก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัว มาดูดวงกันได้ครับ รวมไปถึงเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ ความรัก สุขภาพ และเรื่องฤกษ์ยาม ฤกษ์มงคล อย่างฤกษ์เปิดร้าน ขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าใครจะออกรถใหม่ รวมถึงเรื่องการเสริมดวง สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา และเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้ หากคุณมีคำถาม อยากรู้ในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของดวงชะตาของคุณ ว่าจะเป็นยังไง มีพื้นดวงแบบไหน ก็ลองมาปรึกษากันได้ครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ